ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นางส้มโอนามสมมุติเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จไปแล้วเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาให้สัมภาษณ์ว่า ตนได้เข้าเครื่องจับเท็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตนก็ได้ยืนยันเหมือนเดิมว่าตนพบเห็นลุงพลบริเวณตีนภูเหล็กไฟ ในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคม 63 โดยในเวลานั้นชาวบ้านต่างช่วยกันค้นหาน้องชมพู่ที่หายตัวไปตนได้ตะโกนเรียกลุงพลซึ่งยืนอยู่บริเวณตีนภูห่างตนประมาณ 5 เมตรเนื่องจากจุดที่ตนยืนอยู่ ต้นหญ้าขึ้นรก ตนกลัวว่าตนจะก้าวพลาดและได้รับบาดเจ็บแต่ลุงพลไม่ตอบและเดินหายไปซึ่งสีหน้าของลุงพลณขณะนั้นเหม่อลอยตนไม่ทราบว่าการเข้าเครื่องจับเท็จจะสามารถจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสรุปคดีได้หรือไม่แต่ตนก็ยังคงมีความหวังว่าอยากให้จับคนร้ายให้ได้และปิดคดีและตนอยากจะถามคนร้ายว่าทำทำไมมีจุดประสงค์อะไร ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางนลินเงินนามพยานลุงพลเปิดเผยว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาหลังจากไปส่งพระเสร็จลุงพลก็ขับรถมาส่งตนที่บ้านในเวลา 14 นาฬิกา ตนก็เอาถุงเงาะปลาเผาไปแขวนที่ใต้ถุนบ้านหลังจากนั้นลุงพลและป้าแตนก็เดินไปบ้านน้องชมพู่เพื่อร่วมตามหาและจอดรถที่บ้านของตน กระทั่งเวลา 16 นาฬิกาลุงพลเดินกลับมาที่บ้านและชวนตน ออกตามหาน้องชมพู่ที่หมู่บ้านมะนาวซึ่งตนกับลุงพลก็นั่งรถไปด้วยกันตลอดแต่หาน้องชมพู่ไม่เจอก็กลับมาที่บ้านในตอนหัวค่ำแต่จำเวลาไม่ได้ซึ่งนั่งกินข้าวร่วมกันหลังจากนั้นตนก็ไปช่วยงานจัดของทำพิธี หมอธรรมที่บ้านน้องชมพู่ส่วนลุงพลก็แยกออกไป ตามหาหลาน แต่ตนนั้นก็ไม่รู้ว่าไปไหนไปทางไหนเพราะเดินขึ้นไปก็แยกกันกระทั่งเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาลุงพลก็ย้อนกลับมาที่บ้านตนเพื่อขับรถกระบะกลับบ้านไปพักผ่อน อย่างไรก็ตามตนคิดว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบน เขาตายเองได้เพราะเขาอยู่ค่อนข้างไกลตนเป็นผู้ใหญ่เดินขึ้นเชิงเขาก็เหนื่อยแล้วจึงเชื่อว่าเด็กจะเดินขึ้นไปเองไม่ได้ตนอยากให้จับโจรให้ได้ไวๆเพราะชาวบ้านก็เหนื่อยกับความวุ่นวายแล้วแต่ถ้าทนายตั้มจะมาขอข้อมูลตนก็ไม่อยากพูดอะไรอีกเพราะ พูดกับตำรวจไปแล้ววันเดียวกันนี้ทีมข่าวได้ทดสอบจำลองเดินขึ้นเขาโดยการเดินจากหน้าบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลไปสวนยางหลังบ้านพ่อแบมด้วยระยะทาง100 เมตร เวลา 4 นาทีแต่หากขับรถจากหน้าบ้านลุงพลไปที่สวนยางหลังบ้านพ่อแบมจะใช้เวลาประมาณ2 นาที 50 วินาที จากนั้นทีมข่าวได้ทดสอบจับเวลาเดินจากสวนยางหลังบ้านพ่อแบมมุ่งหน้าไปที่ ตีนเขาภูเหล็กไฟโดยจะผ่านต้นหญ้ารกซึ่งบางจุดเป็นหญ้าเพชร สลับกับโขดหินเล็กน้อยโดยจะมีเส้นทางเดินเท้าปรากฏอยู่ให้เห็นซึ่งไม่ต้องเดินลัดผ่านป่ามุ่งหน้าไปตามทางระยะทางอีก400เมตรจะไปถึงบริเวณจุดห้วยบุ่งรวมระยะเวลา16นาที4วินาทีแต่หากเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่ถ้าใช้เส้นทางผ่านป่าหญ้าเพชร จะสามารถลดระยะเวลาและเส้นทางได้มากกว่าที่ทีมข่าวทดสอบขณะเดียวกันทีมข่าวได้ทดสอบจับเวลา จากสวนยางหลังบ้านพ่อแบมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแต่ใช้เส้นทางด้านล่างเพื่อไปตามเส้นทางเดิมจุดที่ได้ทดสอบเดินออกจากสวนยาง หลังบ้านพ่อแบมมุ่งหน้าไปที่ห้วยบุ่ง ระยะทางเดิมคือ400เมตรแต่เมื่อถึงช่วงระยะประมาณ300เมตรจะต้องจอดรถซ่อนเอาไว้ในหญ้าเพชร เพราะไม่สามารถขี่ รถต่อไปได้เนื่องจากด้านหน้าเป็นลักษณะโขดหินสูงชันต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณ100เมตรรวมระยะเวลาทั้งขี่มอไซค์และเดินต่อใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ9นาที15วินาที ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลงานเข้าป่าไม้เข้าแจ้งความเอาผิดตัดไม้ป่าสงวน เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารหอบหลักฐานแจ้งความกับตำรวจเอาผิดลุงพลพร้อมพวกข้อหาตัดไม้ทำลายป่าสงวน และครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่รับอนุญาตนายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารพร้อมด้วยนายวีระสายแก้วหัวหน้าหน่วยป้องกันป่าไม้มห.2 ดงหลวง นำเอกสารพร้อมกับภาพนิ่งและวิดีโอการตัดไม้ของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมพวกเข้าแจ้งความเอาผิดนายชัยพลและมอบเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรสภ.กกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลังจากได้ตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานเรียบร้อย นายพรพิรมอุระแสงกล่าวว่า วันนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมส่วนการดำเนินคดีจะช้าหรือเร็วนั้นจะยังไม่สามารถตอบได้ซึ่งเป็นความลับ ในการดำเนินการครั้งนี้ก็ถือว่าไม่เร็วไม่ช้าทำตามขั้นตอนต้องตรวจสอบให้ครบถ้วนข้อกล่าวหาที่แจ้งหลักๆในวันนี้ ก็จะเป็นไปตามที่สื่อเสนอไปคือ 1. ผิดตามพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 มาตรา 11 ฐานร่วมกันทำไม้หรือทำด้วยประการใดๆแก่ไม้หวงห้ามโดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ 2. ผิดตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 484 มาตรา 69 ฐานมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปโดยมีรอยตรา ค่าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขาย โดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ 3. ผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 มาตรา 14 ฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ส่วนจำนวนของผู้ที่ถูกแจ้งความนั้นตอนนี้ยังไม่สรุปว่ามีจำนวนกี่คนเพราะมีหลักฐานเพิ่มก็จะแจ้งอีกเพราะข้อหาการทำไม้นั้นจะรวมไปถึงพวกที่ดึงลากเลื่อยรวมอยู่ในข้อหาการทำไม้ทั้งหมด ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลยิ้มร่าต้อนรับทนายสิทธาด้านทนายตั้มยังไม่รับปากช่วยทำคดีน้องชมพู่ ลุงพลยิ้มร่าต้อนรับทนายตั้มทีมงานอยู่หน้าบ้านด้านทนายตั้มเผยยังไม่รับปากทำคดีน้องชมพู่ 100% ต้องตรวจเช็คข้อมูลก่อนอย่างไรก็ตามพรุ่งนี้จะขึ้นภูเหล็กไฟเพื่อดูจุดพบศพและทำภารกิจลับขณะที่ลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมบ่ายนี้ผิดม.11 พรบป่าไม้ตัดไม้ในเขตพื้นที่ป่าสงวน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงสายวันนี้ 4 กุมภาพันธ์นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้เดินทางมายังบ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหลังจากทางจังหวัดประกาศคลายล็อกมาตรการโควิด -19 โดยทันทีที่ลงรถมาทนายตั้มพร้อมกับทีมงาน3คนได้ไปยังจุดตรวจคัดกรองของหมู่บ้านวัดไข้ลงทะเบียนทนายสิทธาบอกว่าดีใจที่ได้เข้าพื้นที่บ้านกกอกได้แล้วหลังจากนั้นทนายตั้มได้สอบถามข้อมูลจากนักข่าวว่าตรงไหนบ้านลุงพลตรงไหนบ้านน้องชมพู่และตรงไหนภูเหล็กไฟ นายสิทธาเปิดเผยว่าวันนี้ตนเดินทางมาอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบมาเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นี้โดยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีอื่นภารกิจวันนี้คือจะพูดคุยกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและภารกิจลับบางอย่างไม่ขอเปิดเผย และในวันพรุ่งนี้ 4 กุมภาพันธ์จะเดินทางขึ้นไปยังภูเหล็กไฟ เพื่อพิสูจน์จุดพบศพน้องชมพู่ว่าสามารถเดินขึ้นเขาเสียชีวิตเองได้หรือไม่ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าทนายตั้มจะมีข้อมูลเด็ดที่สามารถเปิดเผยความจริงเรื่องนี้ได้หรือไม่ทนายตั้มตอบว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ช่วยตำรวจและข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่เคยเปิดเผยที่อื่นมาก่อนอย่างไรก็ตามคดีนี้ตนยังไม่ตอบรับ 100% ว่าจะรับทำคดีหรือไม่ขอตรวจสอบข้อมูลให้ครบก่อนแต่ใจจริงอยากช่วยลุงพลซึ่งการขึ้นภูเหล็กไฟทางทนายตั้มบอกว่าจะขึ้นมากกว่า1ครั้งเพื่อหาข้อมูลบางอย่าง จากนั้นทนายตั้มได้เดินไปที่บ้านลุงพล โดยลุงพล ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านด้วยท่าทียิ้มแย้มแจ่มใส และเชิญทนายตั้มเข้าบ้านขอคุยเป็นการส่วนตัว ก่อนเข้าบ้านทนายตั้มได้เดินไปสำรวจจุดสร้างพญานาคพ่อปู่ปาริจิตตนคราช ทั้งนี้รายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปแจ้งความกับลุงพลและ พวก เพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมในความผิดข้อหาตัดไม้ในเขตพื้นที่ป่าสงวนตามมาตรา 11 พรบป่าไม้